รับเข้าสู่ช่องแอน Family นะคะ ลุงป้ามาอยู่สวหนีเที่ยวแล้วพี่น้อง
แล้ว
โดนไม่โดนเดี๋ยวก็รู้
เสียงนะ
โชเฟอร์ฮะโชเฟอร์
อย่าบอกใครนะ
เอฟ ซี จะไปบอกใครนะว่าพวกเราไปไหนกัน
อย่าบอกลุงนะว่าเราไปเที่ยว
อย่าบอกลุงกับป้าไม่ได้นะ เอฟ ซี ถ้ารักกันจริงจะบอกนะ
เหลือเลย
เนี่ยโชเฟอร์เราฮะสาวสวยฮะ ฮะ พวกเราคาดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะ
อยู่นาแก
เอามาแล้วคัดก่อน
ไปแล้วไปแล้ว โชเฟอร์โชเฟอร์
ใช่
อืม
ใช่
ใช่ได้
ฮะ
อ่าสาธุองค์ปู่
คัดเห็นชัดก่อน
ไปเลาะวานอน ไปซื้อผลไม้ ไปซื้อของ
อ่ะ ทุกคน พาลักออกจากนานะคะ
เอาเลยนะติสว
อืมนี่
สวพา
นี่นะ เอฟ ซีนี่นะ
นะคะใครเนาะเป็นหัวหน้าแก๊งนี่เนาะ
ยาฉันคนรู้
ยาชิ
ยาซี
ยาชินะหัวหน้าแก๊งนี่นะเนี่ย
ยาซีเหรอ โอ้ ยาซีเป็นคนพาออก
อืม
ไม่ค่ะไปซื้อผลไม้ค่ะ
อืม
ซื้อผลไม้
อุ้ยไม่แน่นะวันนี้เราอาจจะได้รับภารกิจ เฮ้ย
ภารกิจอะไรนะ
พานบ่ายสีหมดแล้วไง แล้วใครจะขับรถไป เรียว <laughs> ไปไหมคำชะโนด
คำชะโนด
ลุงสั่งแล้วไม่ใช่หรือ
เออนั่นแหละ
ไม่ไปแค่นี้เขาไป
พานบ่ายสีเลย
เขากลับมา
อ๋อ
กลับมาแกกลับมา
หนูยังไม่ ว่าหนูยังไม่เคยไปไกลไม่เคยไปไม่ใช่ไม่เคยไปไกลหรอก
อืม อืม
ไม่เคยไป
ไม่เคยไป
ถ้าเรื่องลงทางไม่ต้องกลัว
ลงอยู่แล้ว
แต่ถ้าจะขับไม่
หลงอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่พูดถึงว่าไปกับพวกเรากับปุ๊ไม่หลง
ไม่หลงเนาะ
แต่ถ้าแต่ถ้าพวกเราจะกล้านั่งไปด้วยไหมอ่ะ
มันไกลไหมมันไกลไหม
หกสิบโล
สี่สิบ ประมาณสี่สิบกว่าโลน่ะละ เพราะว่ามันไปทางนี้
เท่ากับไปเท่ากับไปบางโคนบ่
อืม
ไปกลับนะชั่วโมงนึงคันเฮาขี่เร็วนะ
อืม ถ้าขับเร็วก็แป๊บเดียว
ก็ยังไม่ได้เคยไปสัก
เดี๋ยวเราก็
บ่
แต่ว่ารับนะนะ
ไปพบกันที่ตลาดนะคะ เอฟ ซี
มันจะ
เออ
ไป
เร็ว
ตอนนี้เรามาถึงที่ตลาดวานอนเช่นเคยครับพี่น้อง ตลาดตอนนี้ก็คึกคักมากเลยนะฮะเพราะว่าเขาขาย ตั้งแต่เช้านะตลาดนี้นะ ก็ช่วงเย็นก็จะมีอีกนะคะ นี่นะสวเรามาซื้อของนะคะวันนี้ มาซื้อของเลยครับพี่น้องร้านเดิมร้านประจำ โอ้โหทุเรียน ป๊าด
เออทีนี้เรื่องกับ
พี่น้อง
ตะลึง ตะลึงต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 ึง
โอ้โหทุเรียนทุเรียนยังไม่หมดอีกแล้วเนี่ย
ยังยังมีเรื่อยๆกล้วยไข่โอ้กล้วยไข่จิ้วด้วยนะ
ยังไม่หมดทุเรียนอู้มีกล้วยด้วยกล้วย โอ้โหมีกล้วยไข่จิ๋วด้วย
นี่ไข่จิ้วเลย
ดูทุเรียน เอฟ ซี อย่าน้ำลายไหลนะห้ามน้ำลายไหลเลย ดูอันนี้ก็จิ้วก็จิ้วนะพี่น้อง มาแล้วมาแล้วมาแล้วเจ้าเจ้าเจ้าเดิมเจ้าเก่า อืมเจ้าเดิมเจ้าเก่านะ เอฟ ซี เนี่ยมาทีไรก็อุดหนุนผลไม้ตรงนี้เลยนะฮะ นี่ค่ะอันนี้เขาเรียกว่าแกะ แกะพร้อมขายเนาะเพราะว่ามันสุกแล้ว มันสุกมันสุกเยอะนะนี่เพิ่นก็แกะใส่อย่างนี้ นะ เนี่ยค่ะ อุ้ยเงาะสวยมากอุ้ยลำไยอะสวยมากเลยดู โอ้โหลำไยสวยอะ นี่ นี่นะ โอ้โห ดูนะ เงาะกิโลละ แปดสิบบาท นี่อันนี้ก็ตามราคาเลยนะคะ อันนี้โอ้ องุ่นไซมัสนะกล่องละหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยนะหนึ่งร้อยบาท โอ้โหดู สวยมากสวยมากค่ะ มะพร้าวนะมะพร้าวน้ำหอมดูพี่น้อง นี่ อ่ะเดี๋ยวเราไป ซื้อไข่ก้อนค่ะเราก็มาส่วนในเรื่องของแผงไข่นะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ อืมจัดอะไรเอ่ย
นี่ไง
โอ้ถามพี่แล้วพี่มีพอไหม
หมายถึงอะไร
ตังค์มีพอให้ซื้อให้จัดไหม <laughs> อันนี้กรอบนอกนุ่มในนะซื้อไปฝากลูกสาวนะคะ พอดีซื้อกะหรี่ปั๊บนะคะไปฝากน้องเฟิร์นนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ ซื้อของ ผลไม้นะเยอะมากเลยนะคะ เอฟ ซี อ่าถ้าเรามาสายหน่อยมันก็จะไม่มีนะคะถ้าเรามาเช้ามันก็จะได้ผลไม้แบบว่าสดๆสวยๆงามๆเลยนะคะอย่างเช่นดูทุเรียนนะคะนี่นะคะ แล้วก็มีมังคุดเงาะนี่หูเงาะนี่ยิ่งสวยมากเลยนะ เอฟ ซี ไปให้พี่น้อยจ้า ซื้ออะไรไหมพี่น้อยหรอ มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้องโอ้โหอุ้มมาเลยครับพี่น้อง โอ้ทีมอะทีม เสร็จภารกิจแล้วค่ะเอฟ
ไม่จงจ้ะ
ซี
คารวะใจจุงไม่ได้ไป
นะคะมา ตอนนี้ก็
มาเพราะสิ่งนี้มาเพราะสิ่งนี้
ของเต็มร้านแล้วนะคะเอฟซี นี่ค่ะ
เงินเส้น
เอฟ ซี ได้เวลาเดินทางกลับแล้วนะคะตอนนี้
นี่ค่ะ
อื
อืมจ้าจ้า
อันนี้เขาเรียกขนมอะไรนะคะ เอฟ ซี
ไข่หงส์
ไข่หงส์บอก กินแล้วจะเป็นหงส์
ใช่ เออ มันจะจะบินเหมือนหงส์อะ เอออิ่มแล้วขอบคุณค่ะ
อือหือกรอบอร่อย อืม ตอนช่วงตอนเดินทางกลับฝนโปรยๆ
อืม
อืม อุ๊ยวันนี้ไม่ได้ทาลิปยังไงปากซีดมากเลยอ่ะตัวเองดู
เธอไม่ได้ทาสีแดงไง
ดูดูแต่ละ ดูแต่ละ
เธอไม่ได้ทาสีแดงไง
ไม่พอดีเรากินข้าวแล้วลิปมันมันกลืนเข้าไปในข้าวหมดแล้ว
อ๋อ มันกินไป
เอ๊ะเอ๊ะทำยังไงจริงๆจะมีลิปแบบ มันติดทนทนน่ะต้องใช้ยี่ห้ออะไรฮะ เอฟ ซี เอ้ย แบบกินกินแล้วก็ไม่หลุดนะ
ไปเข้าห้องน้ำเลย
อืมอืมอืม อืม พลขับ สาวสวยนะพลขับนะ เอฟ ซี อืมอุ้ย
นี่ไงโคนอีก
แวะเซเว่นแวะเซเว่น
มันขามันจะยาว
เซเว่นเซเว่น
มันจะมีไอ้ที่เจ้าถ่ายดอกขาแล้วมันมันเห็นโคนแคะ
อืมรู้สึกว่าพลขับคนใหม่เขาจะจอดไม่ทีโอ้โห
อันนี้มัน โคนใหญ่มันจะดอกยาวมาก
จอดวิธีนี้แหละเขาได้คิด
ขามันยาวมาก ไปลงกันทุกคน
โอ้โห อ่ะโอ้เอฟซี
กันฝนกัน
ลงเบิ
โอ้โ
พี่น้องเอ้ย
ดอยู่บ่
ห
แมน
เขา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 
ล็อกเลย
มาท่ามกลางสายฝน เอฟ ซี
เฮ้ยมาตก
เฮ้ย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  หมอกตก โอ้ยฝนตกฝนตกฝนตก ฝนตกโปรยๆนะ เอฟ ซี อือหือ นี่ค่ะ พอดี เขาพาแวะปั๊มฮะ สดชื่นสดชื่น อืม อ๋ออันนี้มันเป็นแหนม อืม อันนี้โดนัทโดนัทโดนัท เอ๊ะวันนี้เราใส่หมวกอะไรเนาะนี่ นะเดี๋ยวเราต้องไปใส่หมวกเหมือนตุ๊กตาเนี่ยฮะอันนี้เป็น ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องน้ำนะคะ <laughs> พอดีเราแวะปั๊มนะคะทุกคนเราแวะที่ปั๊ม จะซื้ออะไรไปฝากมินน้อยเนาะ
เลือดครีม
อาเบะอาเบะจะซื้ออะไรไปฝากมินน้อย เปิดเป็นไหม
เราต้องกดไหม ทางนี้เปล่า
อ๋อ
เฮ้ยกดล็อก แอน ไม่ได้ทำแบบนี้
สุดหาแม่พีเปิดเจ้าเจ้าคลิป เอฟดี ที่ไหนได้โอ้โหไว้นั้นกดตั้งนาน
เนี่ย ของชอบมีน้อย
อ๋อเขาชอบแบบนั้นบ่
เขาอยากกินผีเสื้อ
โอเค เออเออเออ เออนะฮะ ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ถ้าเรายังไม่รู้อ่ะ
ไปในบ้าน
ถ้าเรายังไม่รู้แม่พีเขาเปิดเปิดตู้ยังไงอะ
นี่ เฮ้ยเขาล็อกหรือเปล่าแอน โอ้
ปล่อยไก่จะตัวเบอเริ่มเลยอ่ะแล้ว
ตัวใหญ่มาก
แล้วทนิดทำไง
ทำไม
ทำไง
ไปทีนี้แอะแบบนี้แอะแอะแอะ
ขำมากเลยนะทุกคน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะสวัสดี
โอ้โห